ค่ะสวัสดีค่ะพี่เต้
เออแล้วเบอร์เมื่อกี้พี่ไปโทรอะไรวะนะ เบอร์ของใครวะ
อะไรนะคะพี่
เมื่อกี้พี่ไปโทรเบอร์ของใครวะ
เมื่อกี้หนูก็รออยู่
อ๋อเหรอ
<laughs>
เออแล้วเบอร์พี่ไปให้ไอ้น้องทีมงานน้องใส่ก็โทรไปหาใครก็ไม่รู้อะเออสงสัยจะเป็นเบอร์ผิดไม่เป็นไรโทรได้ก็โอเคแล้วโล่งใจ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้ดีกว่า
โอเค
ชื่อเรื่องว่าสัมผัสหลอน เออเป็นยังไงพร้อมแล้ว
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าเรื่องเนี้ยมัน เริ่มต้นมันมาจากหนู
ครับ
ตัวหนูเอง ค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนตอนเด็กๆอะค่ะ ไอ้เรื่องที่แบบพบเจอเห็นอะไรพวกเนี้ย มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ ตอนเด็กๆประมาณสัก10 ขวบได้อะค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นอะจมน้ำ ไปเล่นน้ำกับเพื่อนกับญาติพี่น้องเนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้ก็ จมน้ำ
อืม
แล้วก็ มีลุงช่วยขึ้นมา
ครับ
คือ แล้วหลังจาก นั้นผ่านมาก็คือจะพบเห็นอะไรสิ่งแปลกๆบ่อยขึ้น
อืม
เรื่อย
หมายถึงตอนที่เบี่ยวตกน้ำไปเนี่ย ตอนนั้น ดูเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังจะเสียชีวิตแล้วเหรอ
ๆใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็มีครอบครัวก็ตั้งท้องเนาะ
อืม
แล้วในช่วงตั้งท้องเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแปลกๆเดี๋ยว รอบหน้าค่อยเล่าเรื่องนี้กันแล้วกัน
อืม
แล้วหลังจากนั้นคือพอน้องคลอดออกมาใช่ไหมคะ
ครับ
ได้สักประมาณช่วง สักประมาณ3 ขวบ คือเดินได้พูดรู้เรื่องอะไรแล้วค่ะ
อืม
ก็ได้กลับไปบ้าน ไปเที่ยวที่บ้านที่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แต่ก็ใกล้ๆกันไปกับน้องสองคน แล้วก็ วันนั้นก็ไม่มีอะไรพอตกกลางคืนมา น้องก็มีอาการแบบร้องไห้ทั้งคืนเลย
อืม ครับ
ไม่รู้ร้องอะไรร้องแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย
เออ
คือแล้วก็บอกว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้านคือจะกลับมาที่เชียงรายค่ะ ร้องจะกลับบ้านอย่างเดียว คือไม่อยู่บ้านยายแล้วจะกลับไปบ้านอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ยายก็เลยอุ้มหนูเนี่ยหนูก็อุ้มน้อง ไปบ้านลุง ซึ่ง คือต้องบอกก่อนว่า ญาติพี่น้องอะไรของหนูเนี่ยคือเขาบวชเรียนมาก่อนเขาก็จะมีวิชาอะไรติดตัวมาบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดินไปหาลุงแล้วลุงเขาก็เลยแบบเข้าไปในบ้าน แล้วไปเอาข้าวเหนียวมาหนึ่งปั้น กับไอ้กับข้าวหนึ่งอย่าง
อืม
อ่ะเดินไปตรง หน้าบ้านนะคะนอกหน้าบ้านที่มันจะเป็นถนนในซอยนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่องอะไรก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันท่องแล้วคำสุดท้ายก็บอกว่าอ่ะ พวกมึงมากินนี่แล้วอย่าไปกวนหลานกูเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วสักพักไม่ถึง5 นาทีพี่เป้น้องเงียบเลย
<chuckles>
ใช่เงียบแล้วก็หลับไปเลย
เออ
ตอนนี้หนูยังขนลุกเลยเนี่ย
ครับ
คือแล้วหลังจากนั้น น้องก็หลับได้ทั้งคืนจนเช้า แล้วตอนเช้ามายายเขาก็ถามอ่ะปังปอนลูกเมื่อคืนเจออะไรเขาก็บอกว่า
อืม
ผียายผีแล้วผีมันเป็นยังไง
อืม
แล้วก็บอกว่า เขาก็ทำหน้าตาให้ดูอะพี่แบบ ทำตาโบๆแล้วก็แลบลิ้นออกมาอย่างเงี้ย
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าปังปอนกลัวยายปังปอนกลัวมากเลยอย่างเงี้ย แล้ว หลังจากนั้นก็เนี่ยเขาจะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยไปถามลุงว่าเออเมื่อคืนมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยค่ะทำไมน้องถึงร้องไห้
อืม
เขาก็บอกว่ามันมีแบบผีตายโหงอะค่ะ มาทัก
อืม
น้อง ค่ะ คือเขามาขอกินมาขออะไรด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนวันนั้นที่ไปคือเราไม่ได้บอกผีปู่ย่า
อืม
เพราะว่าเราเป็นลูกเป็นหลานนะเรามานอนบ้านนะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืม
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็เจอบ่อยๆค่ะ เจอแบบแวบๆแวบๆเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วพอต่อจากนั้นก็ที่เจอแบบชัดเจนที่สุดก็คือตอน เดือนที่แล้วอะค่ะ คือเขาได้ยินมีเสียงคนเสียงผู้ชายมาเรียกข้างหน้าต่าง
อืม
คือก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือ ย่าเขาบอกว่าเออ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยมานอนได้แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนสายอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกแป๊บแป๊บนึงย่าอีก5 นาที
อืม
5 นาทีผ่านไป ย่าก็บอกปิดคอมได้แล้ว
ครับ
ก็บอกอีก10 นาทีย่าแบบเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วย่าเขาก็เริ่มโมโหแล้วย่าเขาก็แบบเออตามใจย่าไม่ไหวละย่าจะไปนอนอย่างเงี้ย ย่าก็เข้าไปนอนปุ๊บ
อืม
แล้วสักพักมาอีกสัก5 นาที10 นาทีแหละเขาก็ปิดคอม แล้วก็เข้าไปนอนกับย่า แล้วก็เขาก็มีโทรศัพท์ของเขาแล้วเขาก็ไปเปิดดูนั่นดูนี่คือยังนอนไม่หลับ แล้วสักพักเขาก็ได้ยินเสียงจากทางประตูหน้าบ้านเลยเดินเดินเข้ามาเลาะเข้ามาตรงที่ข้างหน้าต่างเขา
อืม
แล้วก็ ประมาณว่า มีเสียงผู้ชายแก่ๆพูดว่า นอนหรือยัง
อืม
เขาแบบเขาบอกว่าเขาได้ยินชัดมากเลย
ครับ
แล้วสักพักแล้วมันห้องนั้นคือมีมันจะมีหน้าต่างอยู่สามบานใช่ไหมคะแล้วก็เดินเดินอ้อมมาอีกบานหนึ่งแล้วก็พูดอีกว่า หลับหรือยัง
อืม
แล้วก็เดินขยับอีกมานิดนึงแล้วก็บอกว่า หลับหรือยังเนี่ย
ครับ
เหมือนคล้ายๆแบบจะตะคอกเสียนิดนึงอะค่ะ
เออๆ
แล้วหลังจากนั้นก็เดิน ได้ยินเสียงเดินไปทางข้างหลังบ้านแล้วก็ไม่ได้ยินเลย แล้วเขาก็ไปปลุกย่า เขาก็บอกว่าย่าย่าใครไม่รู้มาเรียกอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ขานเขาฟังแล้วเขาก็เงียบเงียบแล้วก็ฟังว่า เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วย่าเขาก็ง่วงนอนมากย่าเอ้ยนอนนอนนอนอย่างเงี้ย เขานอนนอนไม่หลับเขาก็วิ่งออกไปหาปู่หน้าทีวี ไปเล่าให้ปู่เขาฟังแล้ว
อืม
ปู่เขาเออไม่มีอะไรหรอกไปนอนเขาทั้งคืนนอนไม่หลับจนปู่เขาได้เอาพระสร้อยพระมาแขวนคอให้เขาถึงจะนอนหลับ เขาแล้วก็เลยถามว่าเสียง ลุงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่ใช่เสียงลุง
อืม
ไม่ใช่เสียงปู่แล้วก็ไม่ใช่เสียงพ่อ
ครับ
ไม่ใช่เสียงใครทั้งนั้นเป็นเสียงแก่มากเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ ตอนที่หนูถามเขาว่าแล้วเป็นยังไงต่อ แล้วลูกหนูก็บอกว่าเออ ที่จริงบางปอนก็อยากรู้นะว่าเป็นใครมาเรียกก็เลยบอกแล้วทำไมไม่เปิดดูอ่ะไม่เอาไม่กล้า
เออ ครับ
มันเสียงใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เขาเออหนูลืมหนูเล่าข้ามไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อ่ามันเป็นช่วงอายุเนี้ยช่วงเนี้ยค่ะช่วงเขา10 ขวบ11 ขวบนี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ไปบ้านยายเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าทุกวันที่นอนที่บ้านยายตอนหัวค่ำอ่ะ เขาจะเปิดหน้าต่างมาหน้าต่างบนหัวนอนนะคะ
อืม
ในห้องยาย แล้วฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นสวน แล้วคือ เป็นสวนไอ้ลำไยอะค่ะ แล้วขยับไปอีกนิดก็จะเป็นบ้านคนซึ่งเป็นญาติพี่น้องเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ซึ่งบ้านหลังนั้นอะไม่มีใครอยู่ เขาบอกว่าช่วงหัวค่ำอะเขาเปิดหน้าต่างมาเขาจะเห็นเป็นผู้ชาย ร่างแบบดำทั้งตัวเลยพี่แล้วก็
อืม
ตาสีแดง ยืนหันหน้าแล้วมอง้มาทางเขา
โอ ครับ
ใช่ เขาถามว่าแม่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผีใช่ไหมแม่
อืมครับ
คือยังไม่แน่ใจว่าผีหรือเปล่าเนี่ย แล้วเขาทำอะไรอีกลูกก็เลยถาม เขาก็บอกว่าเขาไม่ทำอะไรนะแม่ ตอนเย็นทุกวันอ่ะปอนเปิดประตูหน้าต่างห้องยายไปอ่ะ ปอนก็เห็นเขายืนอยู่ตรงบันไดนั่นน่ะแล้วก็มองมาทางปอนทุกวันเลยแม่เนี่ย
อืม อืม
แล้วตอนนั้นไม่กลัวเหรอ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะแม่แต่คือมันแปลกๆคือมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ครับ
เขาคือเหมือนกับจะแยกไม่ออกหรืออะไรยังไง
อืม
เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเขาแต่ทุกวันนี้เขาก็บอกว่าเออมันก็เจอเรื่อยๆนะแม่ ได้ยินเสียงบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ยค่ะ
เออ อืม
จะถามว่ากลัวไหม คือช่วงที่เจออะ
ครับ
เขาตกใจยังไม่ทันกลัวแต่พอมาคิดย้อนหลังอะเริ่มกลัว
เออเขาเริ่มรู้ไง
ใช่เริ่มรู้
เออ
ว่ามันเป็นตัวอะไรก็เริ่มกลัวละเนี่ยค่ะ
เออและไอ้คนที่กลัว ไม่ใช่น้องอย่างเดียวนะไอ้เราด้วยดิไอ้คนที่ไม่เห็นนี่มันกลัวด้วย
ใช่
เธอเฮ้ยมันเห็นอะไรวะ อืม
คือที่ทางบ้านทางภาคเหนือเนี่ยค่ะเขาจะนับถือผีอะค่ะ
อืมครับ
แล้วอีกอย่างญาติพี่น้องหนูอะเขาก็เป็นคนมีวิชากันนะคะอย่างตาหนูอะไรเงี้ยค่ะ คือจะถ้าแบบ เป็นอะไรนิดหน่อยก็คือเขาเรียกว่าไปเป่า ท่องท่องคาถาใส่แล้วก็เป่าไปตรงจุดนั้นนะคะแล้วมันก็หายจริงๆนะพี่เป้
อืม เออว่ะอันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นผลต่อเนื่อง กันมาหรือเปล่าว่าเฮ้ยเรา ตอนที่เรา ตกน้ำเกือบเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่ คนที่เคย รอดมาจากความตายอ่ะ จะสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ไม่รู้ว่า เออมันตกทอดไปถึงลูกหลานหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูกับลูกอะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์
เออ อืมพี่ก็เกิดวันจันทร์
นั่นแหละ
แล้วก็ เออพี่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าคนที่เขาเคยเห็นเคยสัมผัสอะไรแบบเนี้ยสมัยตั้งแต่เล็กๆยังเด็กๆเนี่ย บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าผี อืม
คือตอนช่วงที่เจอคือมันตกใจหรืออะไรมันเราเจออะไรวะอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกเขา
ใช่ <laughs>
ไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยเขาคือผีหรืออะไรแต่เขาไม่รู้หรอกเขาจะอยู่กับสิ่งเนี้ยมาเรื่อยๆแต่เราที่เป็นผู้ปกครองหรือเป็นพ่อเป็นแม่ ของน้องเขาเนี่ย จะรู้ไงจะรู้ถึงพฤติกรรมว่าเฮ้ยลูกของเราเนี่ยคุยกับใครวะ เล่นกับใครวะ เออนั่นแหละ มันจะทำให้เรากลัวจากนั้นนะพอเขาเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย ไม่ใช่คนละ
มันเริ่มเหมือนกับจะแยกออกละว่าอันไหนคนอันไหนไม่ใช่คนเนี่ย
เออ ถูกฮะแล้วบางครั้งนะฮะ พอ ถึงจุดๆหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองเหมียว เออ พอเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวไอ้สิ่ง
หนูก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนาะ
เออสิ่งไอ้สัมผัสแบบเนี้ยมันก็จะหายไปเองบางคนก็นานหน่อยบางคนก็ไวหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ เออแต่มันหายอ่ะ อืม
แต่ตอนนี้หนูก็ยังไม่หายเลยพี่
เออ
ก็ยังเจอ
รอรอไปก่อนเหมียวอาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาของเขา
ใช่
เออถ้าเห็นอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาไม่มาคุกคามหรือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบรุนแรงอะไรแบบเนี้ย พี่ว่าก็โอเคนะก็ทำบุญตักบาตรอะไรไปให้ไม่แน่นะเอออาจจะมีสิ่งอะไรดีๆที่เข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้เออใครจะไปรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
เออ อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ ลูกของเรา ทุกวันนี้น้องก็ยังเห็นอยู่ <laughs> เอ
ใช่ค่ะมัน ใช่ <laughs> คือตัวหนูเองหนูก็ยังสัมผัสได้อยู่เหมือนกันแต่ก็คือมันบางบางลงแล้วอะพี่
อ อืม อืมอืมอืมยังไงก็ ดูแลลูกเราก็อย่าปล่อยให้มันแบบ อืม เกินแบบที่เขาเรียกว่า เกินเลยอ่ะแบบไม่ดูแลเลยต้องดูบ้าง นะ
แต่เขาเป็นคนที่แบบชอบฟังเรื่องผีเรื่องราวอะไรที่มันแบบสยองสยองคือ
เออ <chuckles>
ชอบเปิดรายการแบบเนี้ยฟัง
ครับ
คือพอถ้าหนูนอนนอนฟังเนี่ยเขาก็มานอนฟังด้วย
อืม มันอยู่ในสายเลือด
คือชอบ
มันอยู่ในสายเลือดเหมือนกันพี่เด็กๆที่ชอบจะฟังเรื่องผีชอบดูหนังผีแต่เป็นคนกลัวผี
<laughs> ใช่พี่
อืมโอเคขอบคุณมากเมียวตอนแรกอาจจะสัญญาณอาจจะหายอยู่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่ของพี่หรือเปล่าเออต้องขออภัยด้วยนะ
ค่ะ มันเรื่องเราอาจจะงงๆหน่อยนะพี่เพราะหนูเรียบเรียงมาไม่ค่อยแบบเต็มที่อะพี่
ไม่เป็นไรพอฟังรู้เรื่องว่าเรื่องราวเป็นไงตั้งแต่เราเกิดอะไรมาแล้วก็พอมีน้องมีอะไรเงี้ย ได้อยู่เมียวค่อยๆเรียบเรียงไปนะ
อ๋อ ค่ะพี่
แล้วก็อะไรที่คิดว่าเฮ้ยเราเรียบเรียงไม่ดีเราเล่าไม่ดีเลยแล้วก็ไปปรับปรุงแล้ว เรียบเรียงมาเล่าให้พี่ใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะพี่อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะเล่าเรื่องในช่วงที่อยู่ช่วงมหาลัย
โอ้ อ่า ได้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 
ที่หอค่ะ
เออเป็นเรื่องของเหมียวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับ ขอบคุณมากครับเหมียวที่สละเวลาแล้วก็เรียบเรียงเรื่องนี้มาเล่าให้พี่แล้วก็แฟนแฟนก๊อกก๊อกก๊อกของเราฟังนะฮะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
มีเรื่องแบบนี้ก็กิ้งกลางมานะ
ค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ